สวัสดีครับ ตอนนี้เรามีภาพของเจ้าแมวดำแมวยักษ์สีดำ ซึ่ง พวกได้ถ่ายไว้ ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะ พวกได้ถ่ายแล้วเราเอามาฝาก เจ้าแมวดำเจ้ายักษ์กำลังอยู่จะลงมาหาน้ำนี่เอง เลยเอากล้องโทรศัพท์ถ่าย แอบอยู่ตามพงหญ้า มันคงจะหิวน้ำตอนกลางวันมั้ง เจอเยอะครับ เสือดำเสือดาว ตัวนี้กำลังรุ่นเลย เขาเรียกกำลังห้าว ต้องระวังรุ่นๆ นี้มันขี้สงสัย ชอบย่องมาดูเราตอนเราทำที่พัก กลางค่ำกลางคืนมันจะย่องมาดูไอ้สัตว์พวกสัตว์ที่มากินพวกผลไม้นะเพราะว่านอนที่ไหนอย่าไปนอนใกล้ต้นไม้ที่มีลูกพวกลูกไทรลูกผลไม้นะ พวกมันจะมากินนะสัตว์พวกนี้มันจะย่องมาตามตัวมากินครับแค่นี้แหละครับ